หนูทำอะไรคะลูก หนูเรียกเหรอคะ หนูจะออกเล่นแล้วใช่ไหม มันได้เวลาหนูเล่นแล้วใช่ไหม บอกอีแม่กลับมาแล้วทำไมแม่ไม่ปล่อยหนูล่ะคะ
เล่นไปเลยยัน
ใช่ไหมลูก
เล่นไปเลยยันตีสาม
ใช่ไหมลูก แม่ต้องปล่อยหนูวิ่งสิคะ แม่กลับมาแล้วแม่ก็ต้องปล่อยใช่ไหมคะ ถึงสี่ทุ่มใช่ไหมลูก ทวงใช่ไหม ทวงเวลาเล่นใช่ไหม ทวงเวลาเล่นใช่ไหม ลูกแสบ เดี๋ยวกั้นคอกก่อนนะ รอแป๊บ เข้าใจป่ะ รอแป๊บ กั้นคอกก่อน อืม แม่แค่ผิดสัญญาแค่นี้เอง กลับดึกเท่านั้นเอง อืมอืมอืม นั่นนั่น แค่กลับดึกแค่เนี้ย พรุ่งนี้ได้ไหม